สร้างสรรค์ความบันเทิงดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
เดี๋ยวหนูว่าปล่อย ให้ แต่ชอยชอยมิวไม่น่าจะปล่อยนะน่ารักน้องอะ
ใช่ผมผมผม ผมว่าเปลี่ยนเปลี่ยนมุมให้ผมดีกว่า เปลี่ยนมุมไปไปตรง
หืม แล้วเวลาตอนสก่อน custom นะ
ตรงเอ่ อมุม
ส่งไป custom เขาแล้ว
แทงน้ำก็ได้ฝั่งแทงน้ำก็ได้
สีเขียวให้ฉ่ำเนี่ย เขียว เขียวราคาสูงไปละอุ้ยเดี๋ยวมันเลอะกางเกง
Yeah.
ครบยัง หนึ่งสอง อืมขาดสีอะไรอ่ะ นี่หรอ
มันจะเป็นก็
ต้องเอาตัว custom ออกปะ
ก็ต้องเดินไปอ่ะมันหรือก็จะเดิน
Let me just look at the
ต้องหกตัว
ออกไปข้างนอก
I can't look at the map right now.
นี่ป้าตัวสุดท้ายสีฟ้า
แต่ว่ามันมีปลั๊กไหม อ่าอยู่ตรงช่วงไหน
Help us!
แผ่วแพงยัง
Where are we?
ผนังผนังด้านข้างหรือด้านหลัง
Northwest tab. Let me just look.
โอ้ มันก็
กระเป๋าอันนี้เลิศ ฉันบอกให้เธอซื้อ
ก็ลำบาก
แก ได้ปะ
มันก็มีค่าเท่ากัน เพราะว่าผมดูแล้วมันมันมันเข้าบ้านเขาแน่นอนนะเพราะว่าวันนั้น ช่างปูนทำปูน
It is. It is.
ไปเด็ดมาหน่อยยังว่าเลย
This is where you die.
แกว่าพอได้ปะ
ผมว่าอันนี้กี่หมาเนี่ยกี่
อันนี้เดี๋ยวน้อง
Jump.
หมามัน
เดี๋ยวน้องมันหายอ่ะ
เอออะไรเงี้ย
เก็บก่อน
Jump. Jump.
อยู่บ้านสองตัว
ถ้างั้นก็มาออกด้านหน้าเลย
ต้องไปละนัดเขาทำไม่นั่นชุด
Ooh. I'm gonna steal his telephone.
ให้น้องอยู่ บ้านสองคน
Got it.
ถอดชุดไหม เยอะไปค่ะ เอาไปถ่ายรูป <laughs> เอาไปถ่ายรูปก่อน
Bye.
แล้วก็ค่อยพาน้องกลับบ้าน
How'd you die? You die. Oh.
ไม่แบกหมดหรอก
แต่ถ้าเกิดว่ามาเจอหน้างานเนี่ยคือคือไม้เนี่ยเราจะมีห้อง
ถ่ายรูปเล่นซะหน่อย
ห้องปิด แทงน้ำเนี่ยเออแล้วมันจะมีเครื่องแอร์ตั้งอยู่
<coughs> ได้มาตัวเท่าไหร่
นะ ด้านข้างล่าง
ได้มาแต่ละตัวไม่เท่ากันเลยค่ะ ตัว custom หนูซื้อมา สองพันห้าร้อย กับ สองพันแปดร้อย แล้วก็
อ่า
ตัว
ใช่ด้านมุมมุมมุมด้านหน้าเนี่ยมุมด้านหน้าขวามือเบาได้สบายเลย
แล้วก็
แล้วตัวนั้นถ้าเราถ้าเราไม่จำเป็นก็ก็
ราคา ราคาเหมือนในช็อป อยู่ประมาณหนึ่ง สองตัว ประมาณสองตัว แล้วก็ได้
ก็ต้อง
ราคาประมาณเจ็ดแปดแปดร้อยเก้าร้อย
ก็จะค่อยเข้าไปเออ
เอาสองตัวไปโอเคโอเค เจ็ดแปดร้อยได้มาอีก
จะจะเข้าแล้วจะจะเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมเข้าไป
บล็อกหนึ่ง ก็เดี๋ยวให้พี่พีทบล็อกหนึ่ง แล้วก็มีตัวที่ยังไม่ได้แกะออกมาอีกตัวหนึ่ง ประมาณนั้นค่ะ
ครับโอเคครับครับ ครับ
เดี๋ยวดูก่อนนะ อุ้ยไม่ใส่สร้อยดีกว่าหนูพี่เก่งหนูใส่ไปต่างหูแล้วกันเนาะ
No.
เดี๋ยวเตรียมต้อนคนขึ้นรถ อ๋อแต่งตัวสวยเชียวคุณลี
ต้องแต่งตัวเสร็จต้องไปที่อื่นแล้ว
ฮะ
ไม่เดี๋ยวต้องไปที่อื่นเดี๋ยวขับรถตามไป
อ๋อ โอเค
เออต้องทำงานอะไรเยอะแยะ
ไม่เอาอะไรขึ้นรถบ้างคะเดี๋ยวช่วย
ไม่ไม่เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวให้พ่อค้ามาหยิบของที่นั่น
ไม่ใช่เธอ อยากเห็นแม่ลี อยากเห็นแม่ลี
สวัสดีค่ะ
ชาเขียวนี่อร่อย
แม่ลีมีงานอีกสามงานไม่มีใครถามเลย
น้องเบลเตรียมตัวค่ะ
ให้พอพอมาขโมยเป็ดบ้านบุก
อะไรนะ
พี่พีคลองขโมยดูพี่พีโดนกินหัวกระบาลแน่
พี่จุ๋ม
ค่ะ
วันยกเลยดิ
เสร็จละปะ
หายางสักเส้นหนึ่ง
เดี๋ยวช่วย
ยาง
เหมือนเดิม
ไม่ใช่เธอโอ๊ะ
หนังยางหนังยาง
เดี๋ยวจะเลยไปสามเจ้า
ไม่เอาคันไหนไปคะ
เอาเอาเอาสีแดงไปลูกนั่นแหละยกสีแดง
นี่คือ
กุญแจ
ตอนถึงหัว
กุญแจลายลายอะลูก
เอ้าหนังยางน้องโมเดลพี่ไม่ได้ติดเลย
มีไหมหนังยางเส้นเดียวจุ๋ม
เดี๋ยวนะคะ เอานี้ดีกว่า ไปปะเนี่ย
ระวังกางเกงสีดำเลอะน้อง
เออ
เลอะแน่ทำไงอ่ะ
มาค่ะคุณหญิง
อ่ะยก
ไม่เป็นไรเพราะว่าเอาแค่ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวไม่ได้ใช้
ยางนี้ก็ได้นะคุณหญิงนะ
น้อง จริงมันจะเลอะน้องเนี่ย แม่
จ๋า
แม่ดูสีน่ารักปะ
โอ้ทำไมเยอะแยะขนาดนั้นแล้วลูกมีเพื่อน
อ่ะ
แม่ว่าแม่จะ
อันนี้ไม่เอาคุณหญิงไม่ถึงเนาะ
แม่จะขอตั้งอันไหน
ไม่ให้ค่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงคุณหญิง
อันไหน
แม่ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้น้องตัวเท่าไหร่
จริงเปล่าอันไหนจุ๋มมาไหน
หนูจับรวบไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกวิธีแบบมันจะได้
การเล่นของเล่นเห็นไหมวันหนึ่งก็มีประโยชน์ได้แบบงงๆ
เออน่ารักดีอ่ะ
อืม
แม่แต่งตัวแบบเหมือนไปเฝ้าหนูอ่ะ
แล้วลูกก็แต่งตัวเป็นปัญญาอ่อนเหมือนเดิม
ไม่ได้ลูกอือหือแต่งไปเลย
เป็นบ้าเป็นบอ มันเป็นสไตล์ของหนูอะ
แม่ต้องทำงานแม่ต้อง
โทษ ไม่นะพอดีหนูมีพี่ชมพู่เป็นไอดอลค่ะตั้งแต่เล็กจนโต
เออพี่ชมพู่น่ารักนะ
ในการแต่งตัวค่ะ จบลูกหนูออกมาหนูขอแบบเลี้ยงแบบพี่ชมพู่ค่ะ
น่ารักเนาะแม่ก็เป็นฝันใจเลยอะยอมน่ารัก
คือต้องเราต้องแต่งตัวโบระบายลายดอกมันเป็นสไตล์เรามันมันจะมาแบบ
ใช่ แม่ก็ต้องแต่งตัวเพื่อให้คนแบบซื้อของแม่เนาะอาชีพอืม
จริงอันนี้มันเกินไปปะวะ
ผมมันจะยาวเกินไปไหมเนี่ย
เอามันเตี้ยๆขึ้นไปข้างบนมันจะได้ไม่หล่นลงมา
ใช่ไหมพี่จุ๋ม
ค่ะ
ดีแล้วนะนี้นะเพราะมันจะได้ไม่ต้องร้อนไง
ค่ะ
เดี๋ยวต้อง